นอนแก้ผ้าประโยชน์เพียบมากมายถึง 10 ข้อ นอนแก้ผ้าดีอย่างไร เรื่องเด็ดควรรู้ประโยชน์เพียบ นักวิทยาศาสตร์ชี้นอนแก้ผ้ามีประโยชน์มากกว่าการนอนที่ทำให้เราได้ประโยชน์จากการนอนมากที่สุดดีต่อสุขภาพมากที่สุดทั้งผู้หญิงผู้ชายและคนมีคู่คือการนอนแก้ผ้า 1. นอนแก้ผ้าช่วยทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น การศึกษาในปี 2014 พบว่า 57% ของผู้ที่แก้ผ้านอนมีความสุขกับความสัมพันธ์กับคู่ของตนเอง ซึ่งมากกว่าผู้ที่สวมชุดนอนถึง 9% เนื่องจากการแก้ผ้านอนนั้น นอกจากจะช่วยส่งเสริมเรื่องบนเตียงแล้ว ก็ยังทำให้มีความใกล้ชิดมากขึ้นอีกด้วย คอสตัน USA เคยทำวิจัยเพื่อที่จะโปรโมทผลิตภัณฑ์ที่ทำจากคอสตันของเขาและในการสำรวจก็ได้มีการเก็บข้อมูลทั้งเรื่องของชุดนอนและผ้าปูที่นอน ผลการสำรวจพบว่า 57% ของกลุ่มตัวอย่างบอกว่าการนอนแก้ผ้านั้นทำให้ความสัมพันธ์กับคู่รักหรือคู่ครองดียิ่งขึ้น นอนแก้ผ้าช่วยให้มีเพศสัมพันธ์มากขึ้น ดร.แลนด้ากล่าวว่าการนอนแก้ผ้าจะช่วยส่งเสริมมีเพศสัมพันธ์มากขึ้น ช่วยให้คุณและคู่รักใกล้ชิดกันมากกว่าเดิม รักกันมากกว่าเดิม หรือมีเยื่อใยกันมากกว่าเดิม เพราะฮอร์โมนออกซิโตซินที่ถูกหลั่งออกมานั้นจะทำให้มีความสุข ลดความเครียด คลายความเศร้า 2. นอนแก้ผ้าช่วยลดความเสี่ยงโรคเบาหวาน การแก้ผ้านอนจะช่วยทำให้ร่างกายไม่ร้อนจนเกินไป โดยการศึกษาตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ New York Times เปิดเผยว่าในร่างกายของเรามีไขมันชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไขมันสีน้ำตาลอยู่น้อย ซึ่งร่างกายอยู่ในอุณหภูมิที่เหมาะสมจะช่วยให้ร่างกายมีไขมันสีน้ำตาล ซึ่งเป็นไขมันที่ดีต่อร่างกายมากขึ้น และเมื่อร่างกายมีไขมันดีสูง การไวต่อการตอบสนองของอินซูลินก็จะดีขึ้น ส่งผลให้ความเสี่ยงโรคเบาหวานลดลงได้ วัยผู้ใหญ่จะมีไขมันดีอยู่ในร่างกาย การศึกษาพบว่าอุณหภูมิในห้องนอนก็มีผลต่อไขมัน มีการศึกษาและติดตามผลในกลุ่มเล็กๆเป็นเวลา 4 เดือน โดยให้ผู้ชาย 5 คนนอนในอุณหภูมิห้องที่ค่อยๆเย็นขึ้น และพบว่าเมื่อนอนในอุณหภูมิที่เย็นที่สุด 4 สัปดาห์ ไขมันดีของพวกเขาเพิ่มขึ้นถึง 2 เท่า และภาวะความไวต่ออินซูลินก็ดีขึ้นด้วย ซึ่งจุดนี้ก็ทำให้ความเสี่ยงต่อโรคเบาหวานลดน้อยลง และการนอนแก้ผ้าก็ทำให้ไม่ร้อนจนเกินไปนั่นเอง 3. นอนแก้ผ้าดีต่อสุขภาพผู้หญิง ดร.เจนนิเฟอร์ แลนดา ได้เปิดเผยว่าอุณหภูมิที่อบอุ่นและเหมาะสมเกินไป อาจจะทำให้เชื้อราและเชื้อแบคทีเรียภายในบริเวณช่องคลอดเจริญเติบโตมากขึ้น ซึ่งอาจส่งผลเสียทำให้เกิดการติดเชื้อได้ แต่การแก้ผ้านอนจะช่วยทำให้ร่างกายและบริเวณช่องคลอดมีอุณหภูมิต่ำลง ช่วยให้เชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราต่างๆไม่สามารถเติบโตได้ 4. นอนแก้ผ้าช่วยเสริมสร้างพฤติกรรมการป้องกันตัว คนในสมัยยุคดึกดำบรรพ์ก็เคยนอนโดยไม่ใส่เสื้อผ้ามาก่อน ซึ่งนักประสาทวิทยาและชีน สลัส จากสถาบันการนอนหลับจอห์นส์ฮอปกินส์ได้เปิดเผยไว้ในวารสาร Wall Street Journal เมื่อปี 2013 ว่าการแก้ผ้านอนจะช่วยทำให้เรามีพฤติกรรมย้อนไปเหมือนกับบรรพบุรุษของเราที่อยู่ในถ้ำ ซึ่งก็คือจะทำให้คนเรารู้สึกระมัดระวังตัวเองมากขึ้นกว่าการนอนด้วยสวมเสื้อผ้าแบบในปัจจุบันการนอนแก้ผ้าก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย 5. นอนแก้ผ้าสร้างเสริมฮอร์โมนต่อต้านริ้วรอย เราคิดว่าการนอนหลับในที่อบอุ่นดีต่อร่างกาย แต่จริงๆแล้วการที่เรานอนหลับในที่ที่อุณหภูมิสูงกว่า 21 องศาเซลเซียสนั้นจะส่งผลกระทบต่อการหลั่งฮอร์โมนที่ช่วยในการต่อต้านริ้วรอยแห่งวัย รวมทั้งสารเมลาโทนินและฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตทำให้ร่างกายไม่เกิดการเผาผลาญไขมันในขณะนอนหลับนอกจากนี้การซ่อมแซมร่างกายในเวลากลางคืนของกระดูกและผิวหนังก็ลดลงด้วยไม่เพียงเท่านี้เพราะเมื่อตื่นนอนขึ้นมาฮอร์โมนที่ควบคุมความอยากอาหารก็จะทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรส่งผลทำให้กิน มากขึ้น 6. นอนแก้ผ้าหลับลึกขึ้นและนานขึ้น การวิจัยแสดงให้เห็นว่าอาการนอนไม่หลับก็เกี่ยวข้องกับความผิดปกติในเรื่องการควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย เพราะปกติแล้วร่างกายของเราจะต้องเย็นลงในเวลากลางคืน การที่เราสวมใส่เสื้อผ้าขณะนอนหลับจะทำให้ร่างกายอบอุ่นจนทำให้เกิดความผิดปกตินั่นเอง ดังนั้นถึงแม้ว่าคุณอยากจะให้ร่างกายอบอุ่น แต่ถ้าอยากจะนอนหลับให้สนิทละก็ลองเปลี่ยนมาแก้ผ้านอนดูนะคะ 7. นอนแก้ผ้าลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลและไขมันรอบเอว การนอนหลับท่ามกลางอุณหภูมิที่ต่ำ นอกจากจะช่วยทำให้ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตหลั่งออกมาเพิ่มขึ้นแล้ว ยังช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของฮอร์โมนความเครียดได้อีกด้วย ซึ่งดีต่อสุขภาพการนอน เพราะระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลที่สูงขึ้นจะส่งผลกระทบต่อระบบภูมิคุ้มกัน ความดันโลหิตสูงขึ้น เพิ่มความอยากอาหาร ความต้องการทางเพศลดลง แถมยังทำให้คุณอยากบริโภคน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรตมากขึ้น จนมีไขมันรอบเอวได้ รวมทั้งอาจนำไปสู่ความไม่สมดุลของฮอร์โมนต่างๆในร่างกายเป็นสาเหตุของการเกิดอาการ PMS ในผู้หญิง ภาวะมีบุตรยาก โรคเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์หรือแม้แต่ระดับน้ำตาลในเลือดที่ผิดปกติอีกด้วย การนอนแก้ผ้าดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน เมื่อผิวหนังได้สัมผัสกัน ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนคอร์ติซอล แม้ร่างกายจะผลิตฮอร์โมนนี้ในตอนเครียด แต่ก็นับว่าเป็นฮอร์โมนที่มีความจำเป็นต่อร่างกาย ทั้งควบคุมความดันโลหิตรักษาระดับอินซูลิน ช่วยให้รับสภาวะเครียดได้ดี และช่วยให้ภูมิคุ้มกันทำงานเป็นปกติ 8. นอนแก้ผ้าสร้างเสริมความมั่นใจให้มากขึ้น การแก้ผ้านอนสามารถทำให้คุณรู้สึกมั่นใจได้มากขึ้น เพราะเมื่อคุณอยู่ในลักษณะเปลือยกายในขณะที่นอนอยู่ก็จะทำให้คุณรู้สึกเซ็กซี่มากขึ้น และจะตามมาด้วยความรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนั่นเอง 9. นอนแก้ผ้าช่วยให้ผิวได้หายใจมากขึ้น การสวมใส่เสื้อผ้าในขณะนอนหลับจะทำให้ผิวหนังส่วนต่างๆไม่สามารถระบายความร้อนได้เท่าที่ควร โดยเฉพาะบริเวณเท้า การสวมถุงเท้าในขณะนอนหลับอาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงโรคผิวหนังมากขึ้น เนื่องจากการอับชื้น ยิ่งถ้าหากเป็น ในช่วงฤดูร้อนการสวมใส่เสื้อผ้าเวลานอนหลับไม่เพียงทำให้รู้สึกร้อนแต่ผิวหนังที่ไม่ได้ถูกระบายความร้อนและเหงื่อใครอาจจะทำให้ผิวเกิดการติดเชื้อจนกลายเป็นโรคผิวหนังได้ค่ะ 10. นอนแก้ผ้าทนกับอุณหภูมิที่ร้อนได้มากขึ้นฤดูร้อนถ้าหากบ้านไหนมีเครื่องปรับอากาศก็จะดีหน่อยแต่ถ้าหากบ้านไหนไม่มีละก็การนอนหลับโดยสวมเสื้อผ้านอนนี่ละจะยิ่งทำให้รู้สึกร้อนยิ่งกว่าเดิมการแก้ผ้านอนจะทำให้รู้สึกสบายตัวมากขึ้นมากเลยเชียวละและเมื่อคุณสบายตัวแล้วคุณก็ไม่จำเป็นจะต้องพึ่งอุปกรณ์ไฟฟ้าช่วยลดค่าไฟได้มากเลยเชียวละค่ะอย่างไรก็ตามการแก้ผ้านอนก็มีข้อควรระวังอยู่บ้างคือถ้าคืนนั้นอากาศเปลี่ยนแปลงกระทันหันก็อาจทำให้ป่วยเป็นหวัดเอาได้ง่ายๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าใครชอบนอนแบบเปลือยๆก็ต้องห่มผ้าด้วยนะคะ ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นสุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ